สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตที่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลครับแมตช์ล่าสุดสาวไทยเราก็พ่ายต่อโปแลนด์ไป0-3 เซตนะครับซึ่งการแพ้ครั้งนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยครับว่าโปแลนด์เองเขาเหนือกว่าเราทุกอย่างครับโดยเฉพาะเรื่องของความสูงเนี่ยสูงจริงๆนะครับผู้เล่นโปแลนด์เนี่ยขนาดเรากระโดดอย่างทัดดาวเนี่ยกระโดดบล็อกเนี่ยหรือว่ากระโดดตีบอลเร็วเนี่ยกระโดดสุดตัวนะแต่เรื่องของโปแลนด์เองเขย่งนิดนึงแล้วก็ยกแขนนิดนึงก็เท่ากับทัดดาวแล้วนะครับเกมนี้สู้เขายากจริงๆโปแลนด์เนี่ยอันดับ 9 ของโลกครับและเราเนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ในที่ 4 ของโลกและเกมนี้ก็ถือว่าสู้ยากมากๆครับเซตแรกเนี่ยก็พอสูสีนะในช่วงต้นเซตคือต้นเซตเนี่ยเราสู้ได้เลยแหละ คือประมาณ 5 แต้ม 6 แต้มหรือว่า 10 แต้มก็ยังสู้กันได้อยู่แต่ว่าหลังจาก 10 แต้มมาแล้วแต้มมันเริ่มขาดครับเริ่มห่างไปทีละแต้มทีละแต้มห่างไปจนถึง 5-6 แต้มเลยครับบางครั้งทำให้เราไล่ตามยากครับถ้าวอลเลย์บอลห่างขนาดนี้เนี่ยโอกาสที่จะแพ้มีสูงมากครับห่าง 1 แต้มหรือว่า 2 แต้มเนี่ยก็ยากแล้วนะครับแต่นี่ห่าง 5-6 แต้มโอกาสชนะยากมากสำหรับสาวไทยเราในเกมนี้ครับและก็แพ้ไปครับแต่ว่าแพ้แบบไม่หมดรูปนะก็ยังสู้ได้อยู่พยายามสู้อย่างชาโจเองก็พยายามตบพิมพิยาก็พยายามตบและเกมนี้วิภาวีเองครับก็ลงมาแต่ไม่เหมือนเกมที่แล้วครับเกมนี้ก็ยากหน่อยเพราะว่าคู่แข่งตัวสูงและโค้ชด่วนเองก็ค่อนข้าง rotation นักกีฬาเลยครับแมตช์นี้ส่งผู้เล่นที่ยังไม่เคยได้รับโอกาสลงสนามลงเล่นนะครับเพื่อที่จะได้ประสบการณ์และก็ลดการตื่นสนามในเวลาแข่งขันจริงซึ่งจากที่ดูเนี่ยในเกมเราก็ดูดีครับแต่ว่าบอลแรกหรือว่าบอลเสิร์ฟของโปแลนด์เนี่ยดีกว่าดีมากๆครับโดยเฉพาะบอลเสิร์ฟเนี่ยเสิร์ฟ ace ได้หลายครั้งครับแล้วก็เสิร์ฟกดดันเราได้เยอะทำให้การรับบอลแรกของเราเนี่ยไม่ดีเลยครับโดยเฉพาะผู้เล่นหมายเลข11ของโปแลนด์เนี่ยทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำมากตีคมมากและก็ตัวสูงมากนะครับคือฟาดเราแต่ละจังหวะเนี่ยเราแทบรับไม่ได้ไม่ต้องรับกันเลยครับเพราะว่าช่วงตัวเขายาวครับแล้ววงสวิงเขากว้างฟาดมาเนี่ยแรงมากๆครับและเขาก็ตัวสูงครับทำให้บอลเนี่ยกดลงแรงซึ่งเราก็รับแทบไม่ได้แล้วครับก็พยายามตบพยายามตีนะแต่ว่าไม่ได้ก็ได้ยากมากครับส่วนชาโจเนี่ยก็มีได้บ้างครับแมตช์นี้ก็ถือว่าเขานี่แหละที่ทำแต้มได้ค่อนข้างดูดีเลยครับชาโจออนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเกมรับของเราครับที่เรารับไม่ได้มีจังหวะทำแล้วทำไม่ได้แล้วก็มีจังหวะที่น่าจะรับได้แต่ก็รับไม่ได้ซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับโปแลนด์ด้วยเลยครับบอลแรกดีมากบอลแก้ก็ดีแม้แต่บอลที่จังหวะจะเสียอยู่แล้วครับยังงัดขึ้นมาแล้วก็ได้แต้ม คือโมเมนตัมเป็นของโปแลนด์จริงๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งเอาชนะอิตาลีมาในแมตช์ล่าสุด 3-1 เซตครับส่วนเราเนี่ยเอาชนะแคนาดามาได้ 3-0 เซตซึ่งผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของเราในวันนี้ครับเฉพาะไทยเรานะครับก็เป็นชัชชอนโมกศรีครับที่ทำไปเนี่ย7แต้มครับบล็อก3รวมๆแล้วก็เป็น10แต้มครับเกมนี้ทำแต้มถือว่าเยอะนะอีกคนนึงก็เป็นวิภาวีครับที่ทำไป7แต้มและอีกคนก็เป็นทัดดาวครับทำ5พิมพิชยาเนี่ยก็5ครับอัชรพรทำ4และก็ทัชชาครับทำ4แต้มถือว่าก็ยังดีนะครับที่ทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะอยู่ อย่างชัชวอนเนี่ยทำ10แต้มแมตช์ที่แล้วทำ17ส่วนวิภาวีเนี่ยทำไป7แต้มแมตช์ที่แล้วทำไป18เกมนี้เจองานหนักจริงๆครับทำแต้มได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับสาวไทยซึ่งแอดก็มีคลิปไฮไลท์บางช่วงบางตอนมาชมกันเหมือนเช่นเคยครับซึ่งส่วนใหญ่ก็คัดมาให้แต่จังหวะที่สาวไทยทำแต้มได้นะครับก็มีบ้างที่มีโปแลนด์เพราะว่าโปแลนด์ทำแต้มเยอะมากครับเกมนี้ก่อนจะไปรับชมคลิปครับแอดก็ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่กัปตันผู้เนี่ยเป็น brand ambassador ซึ่งนั่นก็คือน้ำตาเทียมไฮยาเทียครับที่มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตผลิตด้วยเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันและก็ได้รับมาตรฐานสากลด้วยนะครับซึ่งยังไม่พอแค่นั้นครับยังช่วยบรรเทาอาการตาแห้งเพิ่มความชุ่มชื้นแก่ดวงตาสำหรับผู้ที่ใช้คอนแทคเลนส์และผู้ทำเลสิกและยังปราศจากเชื้อและก็สารกันเสียครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยสำหรับน้ำตาเทียมไฮยาเทียก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ มาเริ่มที่จังหวะนี้ครับจังหวะนี้เป็นฝั่งเราครับที่ฟาดไปแต่ว่าติดบล็อก แบบนี้แหละครับเขายืนเฉยๆครับดูครับเขย่งนิดนึงเนี่ย ไม่ได้แบบ กระโดดสูงมากมายนะครับผู้เล่นของโปแลนด์แล้วดูอีกหนึ่งจังหวะเราแก้ได้ครับ เอาละครับ ถือว่ายอดเยี่ยมครับจังหวะนี้แก้ได้สำเร็จ บอลเร็วเรานะครับแล้วดูโปแลนด์บ้างครับโอ้โห บอลเร็วเขาโหดนะครับคนนี้ ดูครับเนี่ย บอลเร็วเขาเราเนี่ยบล็อกไม่ได้เลยครับแล้วก็รับไม่ได้ด้วยเพราะเขาช่วงตัวยาวครับฟาดแรงแล้วเราบ้างครับ อัชราพรครับเนี่ยแหละครับต้องตีแบบนี้ครับ แต่ว่ามันตีแบบนี้ทุกลูกไม่ได้สิครับเราแล้วดูเขาฟาดติดบล็อกครับจังหวะนี้ โอ้โหเป็นบล็อกของชัชชุออนนะครับโอ้โห แม่ถ้าตีไกลขนาดนี้ก็ติดบล็อกอยู่แล้วครับ แล้วดูลูกเสิร์ฟเขาโอ้โห บอลแบบนี้แก้ยากครับ ชัชชุออนก็ตีไปติดบล็อก คือบอลแรกบอลเสิร์ฟดีมากครับแล้วจังหวะนี้เขารับได้ครับ3 เมตรกลางเขารับได้แล้วโอ้โห ตีไม่ผ่านครับอัชราพรแล้วเราบ้างครับเรียบร้อย ชัชชุออนโมกศรีครับจังหวะนี้ ชัชชุออนเนี่ยชอบตีทะลุบล็อกนะครับคนนี้ตีแม่นมากครับ แล้วดูอีกหนึ่งจังหวะพรพันเซตโอ้โหบอลเร็วของทัดดาว แม่ไม่ไหวจริงๆครับบอลเร็วดูครับ โอ้โหขนาดกระโดดนะครับยังไม่ผ่านมือเขาเลย สูงมากครับโอ้โหแล้วดูเขาตีจังหวะนี้ พิมพิชยาถึงกับกระโดดเลยครับโอ้โหแรงจริงครับ คนละไซส์กันเลยนะครับถ้าวัดกันจริงๆโอ้โห แหมจังหวะนี้ต้องเจอชัชชุออนครับลูกหนักเขาได้นะครับชัชชุออน แล้วดูครับโอ้โห ผู้เล่นโปแลนด์ สูงมากครับสูงกว่าเสาเน็ตด้วยซ้ำนะ ดูครับเราฟาดจังหวะนี้ได้แล้วครับโอ้โห เนี่ยนะครับช่วงตัวยาวแต่ว่า ความเร็วภาคพื้นเนี่ยเขาจะช้าครับดูเราบ้างครับรัชชาต้องตีแบบนี้ครับทะลุบล็อกไปเลยครับ ธนชาลงมาก็ฟาดได้ 2-3 แต้มเลยนะครับ แต่ว่าก็โดนโปแลนด์อีกแล้ว แล้วมือเดียวทัดดาวเรียบร้อย แม่ชอบครับบอลเร็วแบบนี้ ไม่อยู่แน่นอนครับ ถ้าบล็อกคนเดียว และดูฝั่งโปแลนด์บ้างอ้าวล้นๆมาก็โดนทัดดาวดิครับแบบนี้ โอ้โหยิ้มแก้มปริเลยครับเจ้าตัว เนี่ยนะครับอย่าล้นมาก็แล้วกันครับ แล้วจังหวะนี้เขาเอาคืนครับโอ้โห แม่จะบล็อกยังไงไหวนะครับแบบนี้ชมพู่เซตมาแล้วชัดชุออนไม่เหลือครับจังหวะนี้ แม่ไหลหลังบ้างครับยิ้มแฉ่งนะครับชัชชุออนแล้วจังหวะนี้บล็อกได้ครับโอ้โหชัชชุออนอีกแล้ว แมตช์นี้บล็อกไป3ครั้งครับโอ้โห นี่นะครับหมายเลข11กระโดดฟาดทีเนี่ย ใครจะไปรับเลยครับแล้วดูของเขาบ้างครับโอ้โห โปแลนด์ครับ ไม่น่าละที่เขาถึงชนะอิตาลีได้นะครับแล้วดูจังหวะนี้เขาแก้แล้วเขาได้แต้มเลยครับ แม่เป็นบอลแก้นะครับเราเหมือนจะได้แล้วช่วงตัวเขายาวครับดูครับเนี่ย ยกแขนไปแล้วก็ ลงเลยครับโอ้โห มาดูอีกหนึ่งจังหวะชัดชูออนโอ้โห แม่ตบจนเจ้าตัวเสียหลักนะครับแต่ก็ยังไม่ยอมโปแลนด์สุดท้ายก็ออก เป็นแต้มของเรานะครับ ดูครับยังวิ่งมาโอ้โห มุ่งมั่นมากครับผู้เล่นโปแลนด์แล้วจังหวะนี้เราฟาดเรียบร้อยครับชัดชูออน แม่ ต้องชัดชูออนจริงๆครับ3 เมตรกลางนี่ก็เป็นไฮไลท์บางช่วงบางตอนครับก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยสู้ได้ยากมากๆเลยเกมนี้โค้ชด่วนเองก็ยังเครียดเหมือนกันนะครับเพราะเกมนี้เราสู้ได้ยากมากสู้แทบไม่ได้เลยครับเพราะโปแลนด์เองมาดีก็ต้องยอมรับเขาด้วยครับขณะที่ว่าชนะอิตาลีได้เนี่ย3-1 เซตก็ไม่ธรรมดาแล้วครับอิตาลีแชมป์เก่า โปแลนด์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งก็ว่าได้นะครับในครั้งนี้เพราะว่าในเรื่องของสรีระร่างกายโปแลนด์ได้เปรียบมากๆและก็แท็กติกการเล่นเนี่ยเขาจะเน้นบอลเร็วครับบอลเร็วเนี่ยเขาทำได้ดีเลยแล้วเราเนี่ยไม่ทันส่วนทีมชาติไทยของเราก็ต้องรอรุ้นกันอีกทีที่จะเจอกับเกาหลีใต้ครับจะแข่งกันกันในวันที่4มิถุนายนนี้ยังไงก็ต้องรอติดตามเชียร์กันนะครับสำหรับแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลแอดก็จะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องราวให้ฟังกันแบบนี้เรื่อยๆเลยอย่าลืมติดตามกันนะครับเอาละครับส่วนคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแฟนๆท่านใดมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มกันเข้ามาได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา